ค่ะ ก็คือไม่ได้ไม่ได้ มีเรื่องกับตำรวจนะคะ
ฮะ
ไม่ได้มีจะเอาผิดกับตำรวจนะคะ แต่อยากมาออกปกป้องหมอปลานะคะ ที่ไปช่วยน้องๆนะคะ ที่ตกนรกทั้งเป็นนะคะ
คุณแม่นี่จ่ายเงินไปเท่าไหร่ครับ
ตกไปจ่ายกับตำรวจไปสองหมื่นหกค่ะ แล้วก็จ่ายเป็นรายเดือนอีกเดือนละเกือบสองพันนะคะ แล้วก็ส่งอาหารไปนี่ลูกไม่เคยได้กินเลยค่ะ ทางวัดเอาไปหมดก่อนค่ะ
สองหมื่นหกเนี่ยตำรวจเขาบอกเป็นค่าอะไรครับผม
เขาบอกว่าเป็นค่าของทางวัดหมื่นสองค่ะ แล้วก็อีก อีกหมื่นสี่คือค่ารถเขาค่ะ
จ่ายตรงกับตำรวจเลยใช่ไหม
ค่ะ จ่ายตรงจ่ายเป็นสลิปค่ะ อันนี้แม่อยู่ทางกรุงเทพค่ะ แล้วก็ส่งสลิปไปที่ตำรวจค่ะ ส่งโอนเงินไปทางตำรวจค่ะ
คือเขาติดต่อมาหาเราด้วยไงในเมื่อเราบอกเราอยู่กรุงเทพ
ที่ที่ที่เอาลูกไปนี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านที่อยู่ละเอียดด้วยกันเขาแนะนำมาค่ะ เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยเขาเอาไปบำบัดนี่คือดี ดีมากเขาบอกอย่างนี้ค่ะ แต่พอเอาไปแล้วเป็นเหมือนนรกเลยนะคะ
ขอขอย้อนให้แม่เล่าหน่อยได้ไหมคะว่าลูกเราโดนจับที่ไหนแล้วไปอยู่ที่ร้อยเอ็ดได้ยังไงคะ
อ๋อลูกอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะ แล้วก็มีเพื่อนชักชวนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตำรวจท่านนี้ก็มาเอาตัวไปค่ะ บอกว่าดีมากค่ะบำบัดแล้วจะหายค่ะ แต่เอาไปตลอดระยะเวลาสามเดือนนี่คือไม่ได้ติดต่อกับลูก พูดนี่ลูกต้องพูดทางที่ดีค่ะ เพราะว่าถ้าพูดไม่ดีก็คือโดนตีค่ะ
เอ่อลูกอยู่ร้อยเอ็ดลูกโดนจับคดียาไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้โดนจับคดียาค่ะ
แล้วแล้วตำรวจติดต่อมาหาเราได้ยังไงอะคะ
มีเพื่อนแนะนำไปค่ะ เพื่อนที่ที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะ
คือ
แนะนำไปให้ตำรวจ
ค่ะ
คือลูกไม่ใช่คดียาลูกโดนโดนข้อหาอะไรครับ
ไม่ได้โดนข้อหาค่ะ เอาไปบำบัดแล้วทีนี้ตำรวจเขาบอกว่าดี แต่ตำรวจพอไปแล้วเป็นยิ่งกว่านรกที่บอกไปนะคะ ตลอดระยะเวลาสามเดือนคือไม่ได้ให้ไปเจอลูกนะคะ ถ้าเวลาที่ติดต่อกับลูกไป ก็ต้องบอกว่าดี ถ้าพูดว่าไม่ดีก็คือโดนตีค่ะ วันนั้นโดนตีจนสลบนะคะ
ลูกเป็นอะไรทำไมต้องให้ไปบำบัด
เป็นติดยาค่ะ
ตอนนั้นที่เขาชักชวนนะคะเขาให้เหตุผลว่าอะไรที่บอกว่าดีดีเพราะอะไร
บอกว่าดีแล้วก็จะหายค่ะ ไม่ให้ปกไม่ให้ไปปั๊มน้ำนิ้วมือนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเสียประวัติค่ะ
ค่ะ
เขาก็มือเหมือนกับลูกจับจับเสพถูกไหมแม่
ค่ะ
แต่คือไม่เอาไปบำบัด
ค่ะ
คะวันที่เขาจะเอาลูกเราไปเขาบอกเขายืนยันไหมว่าถ้าเกิดเอาไปจะไม่มีคดีติดตัวเดี๋ยวตำรวจจะดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเขาบอกค่ะ เขาบอกว่าจะดีมาก แล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งก็คือประมาณปีหนึ่งก็จะได้ออกมาค่ะ
ตำรวจบอกหรือเพื่อนบ้านบอกคะ
ตำรวจบอกเลยค่ะ
ตำรวจที่ไหนครับว่า
ที่สภ.สุวรรณภูมิค่ะ
ตำรวจคนนี้คือเป็นคนเดียวกับผู้คนที่เพื่อนบ้านแนะนำเลยใช่ไหม
ค่ะ ของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยค่ะ
เขาทำคนเดียวหรือว่าเขามีคนอื่นด้วยแม่
มีไปวันนั้นมีสามคนนะคะ ตำรวจที่ตรงนั้นนะคะ
มาแต่งชุดตำรวจให้เราเห็นหรือไม่รู้ว่า
ค่ะค่ะค่ะใส่ชุดตำรวจเลยค่ะ
มารถอะไรครับ
รถปิกอัพค่ะ
ของ
ของของไม่ใช่ของตำรวจนะคะปิกอัพคันสีขาวค่ะเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะไปรับคนหนึ่งเขาจะเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งค่ะ
แต่เราตรวจสอบแล้วมันไม่ใช่เป็นการแอบอ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเป็นตำรวจจริงๆใช่ไหมแม่
ค่ะค่ะ
บัญชีที่โอนไปเป็นชื่อตำรวจไหม
เป็นชื่อของชื่อชวีวันนะคะเขาอันนี้ยังไม่ได้รู้นะคะว่าเป็นของใคร แต่ยังมีหลักฐานอยู่ค่ะ ค่ะ
โอเคแม่
ขอบคุณค่ะ
คนนี้เสียหกหมื่นกว่าบาทนะ อันนี้ก็เสียให้ตำรวจโดยตรง